สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Z900 ปี 2017 คันนี้เป็นตัว Standard นะฮะของแต่งจัดเต็มมีอะไรบ้าง เลขไมล์เท่าไหร่มาชมเลยครับคันนี้ฮะนี่ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 25,956 กิโลเมตรแท้นะครับ ของแต่งมีอะไรบ้างนี่ครับ กระสบัด Hyper Pro RSC พร้อมมาขายยึดตรงรุ่นจาก RSV Racing นะฮะคันนี้ครับประกับไฟฟ้าเดิมสวย นะครับปลอกแฮนด์แต่งจากโดมิโนกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์เดิมนะครับเป็นแบบก้านเหรียญนะครับไม่คดไม่งอนะฮะรวมถึงมือเบรกนะครับปั๊มเบรกแล้วแบบว่าเป็นปั๊มเบรกบนแต่งจากนิชินเป็นปั๊มลอยแบบนี้นะฮะประกับคันเร่งตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะครับกุญแจคันนี้ให้มาครบถึง2ดอก นะครับชุดครอบถังเดิมนะครับแล้วก็มีการถังเป็นคาร์บอนแท้แบบเต็มใบเลยนะฮะนี่เห็นไหมครับ มีการถังมีการถลอกนะครับมาให้ด้วย เบาะนั่งเดิมสวยครับนะครับไม่มีขาบไม่มีรูถึงเบาะซ้อนด้วยนะครับในส่วนของไฟลิ่งด้านท้ายก็มีแค่รอยขนแมวนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์เดิมครบ ด้านหน้าครับตกแต่งด้วยนี่ครับไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ LED โคมไฟหน้าเดิมสวยนะฮะเห็นไหมครับไม่มีแตกร้าวแน่นอน กระบอกโช้คด้านหน้าครับ นะครับชุบอโนไดซ์สีทองสวยงามครับตัดกับสีตัวรถนะครับแล้วก็บังโคลนด้านหน้าไม่มีแตกร้าว ยางหน้าหลังนะครับจาก Pirelli ครับ Diablo Super Corsa ตัวท็อปสุดล้อหน้าหลังพ่นสีทองสวยครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับแล้วก็จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับส่วนกระบอกโช้คด้านล่างก็พ่นสีเงินนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็คาลิปเปอร์เดิมสวยนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คันนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็คอท่อด้านหน้าครับแห้งๆใสๆนะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแล้วก็หน้าเครื่องนะครับสีเดิมไม่มีผุพองไม่มีรั่วซึมแน่นอนฝาวาล์วเดิมครับไม่เคยเปิดไม่มีคราบกาวไม่มีรั่วซึมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างจาก K2 นะครับแขนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยเห็นไหมครับ พักเท้าขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักยางเดิมนะครับยังไม่สึกนะครับและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก N-Spec ครับเดี๋ยวจะมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน เลยครับสตาร์ทติดง่ายครับผมล้อเดิมเบานิ่งครับอัตราเร่ง โอ้ให้ซุ้มเสียงที่เล้าใจแล้วดังมากนะฮะคันนี้ รอบเครื่องยนต์นี่ไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อหลังสีทองครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะครับยางหลังเต็มนะครับ Pirelli ตัวท็อปสุด นะครับบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุ 100% ครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้าย นะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างพักเท้าเต็มคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอเลยคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่ง แข้งเครื่องฝั่งซ้ายหน่อยบิน ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับมาพร้อมกับ crash bar จาก K2 ฝาวาล์วฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวเช่นเดียวกัน มาที่หน้าเครื่องนะครับฝั่งซ้ายครับ แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ธันเดอร์ไบค์พระราม 5 อยู่แล้วนะฮะแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับ จานเบรกด้านหน้าครับก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับสัมพันธ์กับด้านขวาเลยแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Kawasaki Z900 Standard คันนี้ราคาเพียง 200,000 ต้นๆเท่านั้นนะฮะดาวน้อยมากดาวเท่าไหร่เนี่ยคันนี้ฟรีดาวด้วยฟรีดาวด้วยนะครับที่สำคัญคันนี้นะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ใครหาอยู่นะคันนี้ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินสักกระบาทเดียวนะฮะแล้วเจอกันที่ร้านธันเดอร์ไบค์พระราม 5 นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ